ไม่มีลูกค้าเอาสับเลย จะเอากล่องแล้วกินอะไรมา
สวัสดีครับผมตะลอนถ่ายคลิป YouTube วันนี้ผมอยู่ที่กรุงพนมเปญนะครับผมประเทศกัมพูชานะครับ ก็อยู่บริเวณซอย streetfood 230 นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมาแนะนำนะครับ เป็นร้านขาหมูหันนะครับ ผมนี่นะฮะร้านจะอยู่ด้านหลังผมนะครับ ผมเขาเปิดขายเวลาบ่าย 3เป็นต้นไปนะครับ ผมนี่นะบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นสี่แยกนะครับ ผม สี่แยก streetfood 230 นะครับผมนะฮะ ไปเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ ผมพาทุกคนนะครับไปดูนะครับ ว่าเขาขายยังไงนะครับ บอกเลยนะครับว่าร้านนี้เด็ดมากๆนะครับ ผมตามผมมาครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ผมที่กรุงพนมเปญนะครับ ผมประเทศกัมพูชานะครับ ผม นี่เลยนะครับ ร้านนี้นะฮะเป็นร้าน ขาหมูหันนะครับ ผมนี่นะฮะอันนี้เป็นเบอร์โทรร้านนะครับ จะพาทุกคนนะครับมาดู นี่ครับโอ้โห สุดยอดมากนะครับ ทุกคนน่ากินมากนะครับนี่นะฮะ เป็นขาหมูหันเจ้าดังที่กรุงพนมเปญเลยนะครับ นะ ฮะ นี่เป็นไส้อั่วนะครับผม
เดี๋ยวนะ ขาหมูที่ขาหมูที่เราเห็นตรงเนี้ยนะครับเขาจะมีน้ำจิ้มสองแบบอาจจะเป็นซีฟู้ดกับเป็นน้ำจิ้มแจ่ว แจ่วคล้ายๆ เป็นแจ่วนะแต่ว่าไม่เหมือนกับบ้านเรานะครับแล้วก็เอาไปกินแก้มกับผัก ต่างๆแตงแครอท นะแล้วก็ กะหล่ำแล้วก็ผักอะไรไม่รู้ที่เหมือนเชียงเหมือนทางเหนือแล้วบ้านเราอ่ะที่กลิ่นหอมๆอ่ะ
ถ้าเป็นภาษาอีสานเขาเรียกว่าผักเพล
ผักแพรวผักแพรวใช่
ครับผม
นั่นแหละก็คือเอาไปกินกัน ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูกับแกล้มอย่างดีกินกับน้ำเก๊กฮวยนะ ฟินสุดๆ
ครับผมเขาขายในราคาเท่าไหร่พี่ พอจะทราบไหม
450โดยประมาณ
450นะมีแบ่งขายไหมครับ
ใช่ มี
มีแบ่งขายนะ
แบ่งขาแบ่งครึ่งหนึ่ง
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะเอากลับไปสัก เรามากี่คนนะหนึ่งสองสามเอาไปสักครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับผมโอเคนะ
เพราะว่าทุนทรัพย์เรามีไม่เยอะเราก็เอาไว้พอได้ชิม
ครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรารอให้ลูกค้ามาซื้อแล้วเขาก็จะสับขายดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมขอบคุณพี่เอกมากๆครับผม
นะครับ ใช่ ครับ
นี่นะฮะเขาก็จะเตรียมผักนะครับผม
นี่อันนี้เขากำลังเตรียมทำผักอยู่นะครับผักที่จะเอาไปกินแก้มกับตัวขาหมู ร้านนี้
ครับผม
เป็นร้านที่ดังที่สุดในพนมเปญ
พนมเปญเลยนะครับ
ใช่ the best of พนมเปญ
นี่สุดยอดนะครับพี่เอกการันตีแบบนี้ทุกคนห้ามพลาดนะครับ ที่บ้านเรามีไหมครับแบบนี้
เขา ไม่มีไม่เคยเห็นใช่
ไม่มีนะไม่เห็นเนาะ
ที่บ้านเราไม่มี แล้วที่เนี่ยเขาขายวันหนึ่ง300-400 ขา
โอ้โห ทุกคนนะครับฟังไม่ผิดนะครับ300-400 ขานะครับ
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นผักกับผักแก้มนะพี่เนาะ
ใช่อันนี้เป็นผักแก้มเขาก็จะจัดเป็นชุดเซตให้
ครับผม ครับผม
นะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มทางร้านนะครับทุกคนจะมีน้ำจิ้ม2แบบนะฮะ ก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มกะปินะฮะอันนี้คือเอาไป กินเอาไปทานกับ ขาหมูนะครับแล้วก็จะมีผักกับด้วยนะครับก็จะมี2ตัวนะเขาจะให้เป็น2ตัวนะครับ นี่นะฮะแบบนี้เลยนะครับ2กระปุกนะครับ ให้ดูเหล็กเสียบนะครับทุกคนคมมากนะครับนี่ บอกเลยนะครับว่าขายดีจริงๆครับวันละ300-400ขานะครับ
ไม่มีลูกค้าเอาตับเลย จะเอากล่องแล้วกินอะไรมา ไม่มีใครสั่งตับ
นี่ครับโอ้ก่อนจะเอาไป หั่นนะครับผมจะมีการ burn ไฟด้วยนะครับ นี่ burn ไฟให้ขนนะครับที่ยังหลงเหลืออยู่ที่ยังเอาออกไม่หมดนะครับให้ไหม้นะครับ นี่นะครับลูกค้า
ដុំនេះ 55000 ពេញទៀតមិនបងស្រី
ยกทั้งขานะครับ
ចា
នេះដុំនេះ55000
52,000ដូចគ្នាទៅ
នេះបងឯងមើលអានេះវាធំជាង
ចាហ្នឹងមិនសិតទីហ្មងហ៎
ថាញាប់អីខ្ញុំដឹងថាម៉េចទេ
អូខេ
កាពីមើល
52,000ហើយនិង55,000
បាទ170,000បងស្រីចឹងដាក់ប្រេងឆេងជាមួយគ្នាពីរថងពីរថង បន្លែ
ផ្សេងគ្នា ផ្សេងអត់ផ្សេងគ្នា
បាទ
ดูเขาจ่ายตังค์เท่าไหร่
មួយទៅ
10,000
ถ้าเขาขายเป็นน่องละ450 บาทแต่ว่าเขาก็เอามาชั่งน้ำหนักนะ
ใช่แต่ราคาจะน้ำหนักไม่เท่ากัน
ก็แสดงว่า ราคาอาจจะมีขึ้นลงนิดหน่อยนะครับ
អញបើអញឲ្យវាស្រួលខ្លាចជាវហើយល្ងាចវាល្ងាចអូនទេមិនគេអូនអូនបងដាក់ឲ្យ
នេះអូន1គីឡូ4ខាងកន្លះ65,000 200យក65,000ណា
ปึ๊บ นะครับ ลูกค้าไม่สับนะครับ เรารอดู ลูกค้าสับนะครับ ว่าจะมีอะไรอยู่ด้านในนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นผักกับนะครับ ทุกคนแล้วก็จะมีเป็นน้ำจิ้มกะปิแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วยนะครับ
65.
นี่ครับขายดีมากนะครับ บอกเลยนะครับ ว่าวันละ300-400 ขานะครับผม ก็จะมีเครื่องสมุนไพรนะครับ ด้านในนะฮะเสียดายเขา ไม่ได้สับนะลูกค้าสั่งยกขาเลยนะครับ
อันนี้ก็น่าจะยกขาอยู่เหมือนกันนะครับ
นี่ยกขา
54200 vôយក54000បន្លែមួយទៀតមក
อืม อันนี้ขาใหญ่ๆกันเลย สรุปเขาได้ยัดอะไรเข้าไปข้างในไหมพี่เอก ยัดเหรอ อ๋อ ที่ขามันบวมๆเพราะว่า เขายัดอะไรเข้าไปข้างในด้วยนะคะ ผ่ามาแล้ว อืม
นี่เป็นไงต้อง
ตายแล้ว Facebook จะบล็อกใช่ไหมอ่ะ
ใช้ตัวช่วย
โอ้ ทุกคน สมุนไพรคือเยอะมากเห็นไหม เขาใส่แบบว่าสมุนไพรนะคะ ไว้ในขาหมูนะคะ ยัดลงไปแล้วก็มัดตรงโคนนะคะ แบบนี้อ๋อว่าทำไม
มาชั่งน้ำหนักนะครับ
ขาหมูเขาใหญ่ โอ้เอาหั่นครึ่งเลยเหรอ
Rồi 83900 យក63000អូនបាទកាប់ไปអត់កាប់ไปណា
โอ้ทำไมบอกเขาเยอะจัง
ครับตอนนี้ยกขาเลยนะครับ
อ่ะได้เวลานะคะ สับใส่กล่องนะคะ คนน่าจะมาช่วงเย็นๆเนาะพี่เนาะ อืม โว้ว คอลลาเจนกระเด็นใส่หน้าเลยค่ะทุกคน น่ากินมากแอนนาดูดิ ดูหนังกรอบมากเลยอ่ะ
อันนี้กัดเด้
ว้าว
เขาเจอกันเจอกัน
คือทุกคนคอลลาเจนกระเด็นใส่ชีเน่นะ แต่เพื่อ FC ทุกคนนะชีเน่ทนได้ แล้วมาดูกันแล่ กิโลละ 450
450 บาท นี่ครับทานให้แบบนี้พอดีคำนะครับ
ที่ไทยยังไม่เห็นมีขายเลยทุกคนไอเดียขายที่ไทยได้เลยนะเนี่ย อันนี้เสร็จนะคะ ก็จะมาใส่นะคะ Amazing มาก เจ้านี้คือยาวอีกขาหนึ่งอะพี่ อีกหนึ่งขา
ใช่ครับคนนี้เขาน่าจะเอาสองขาคนเดียว
โอ้ แล้วอันนี้อีกครึ่งขา
แล้วก็นี่ครึ่งขานะครับ
เล็ก
บนเตาก็คือยังย่างมาเรื่อยๆนะคะ
อันนี้ให้ไหน
នៅអត់ទាន់ដាក់លើចេញមកដាក់លើចេញមកមកគាត់38000 អូន
ไม่กับไป
อันนี้น่าจะได้แล้วนะคะ
ก้าแบบนี้ก้า
យកថែមតិចឲ្យគាត់40000ទៅនេះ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 ដាក់ឡើងមក
ไปมากับไปเพื่อนไม่
มีคล้ายๆไส้อั่วด้วยเนาะ
ความเตี้ยนะ แล้วก็บนไม่
ใช่ไส้อั่วไหมพี่ยาว
ไส้อั่วเลยครับตัวนี้ เป็นไส้อั่วนะครับ
อันนี้เก๋บ้างนะเก๋
ถ้าที่บ้านเราจะมีเยอะตัวนี้ก็จะเป็นที่ภาคเหนือนะ
អាហ្នឹងបើ គាត់ ក្រៅហ្នឹងបើទៅនេះមួយទៀតអាហ្នឹងដាក់មកទីហៀងដាក់មកថងឆេងមក
นี่เป็นเก๋
មកគាត់នេះដាក់ថងចំណុចជើងមួយទៀតប៉ុន្តែដាក់នៅថងឆេង
ตอนนี้ลูกค้าคือ
ជើងខ្ញុំថង ឆឹង ទៅហើយ
เต็มร้านไปหมดเลยทุกคนค่ะจอดรถซื้อกัน แน่นไปหมดเลยจ้า ขาก็น่าแทะนะพี่ว้าว
ใช่น่ากินทุกส่วนนะฮะ อยู่ใกล้นี่กลิ่นหอมมากตรงนี้
โอ้ยกระเด็นมาที่
หอมสมุนไพร
มือนะคะ นิดนึงทุกคนเนี่ยเห็นไหมลองเอามาดมนะคะ หอมแบบตะไคร้อ่ะพี่
ใช่ครับหอมตะไคร้ ถ้าบ้านเรามีขายแบบนี้น่าจะขายดีนะพี่ว่านะ
ใช่ยังไม่มีนะ
ยังไม่มีใครทำ
Thailand no Thailand no
ไทยแลนด์ทับเลื่อนๆนะเจ๊เอาเฮียติงมา
เออ Thailand no me
ไทยแลนด์อยู่นะ
แม่ค้าก็งงไทยแลนด์สักอย่างเขาพูดว่าอะไรพี่ พี่ยาวบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน
ต้องถามน้องเน็ต
ฮะ
เจอเออ
อ๋อเหรอ มุงถ่ายกันอยู่นั่นเบื่อแล้ว
ซื้ออยู่ซื้ออยู่
ก็บอกออกไปจากร้านฉันได้แล้วพูดเล่นนะทุกคน คนที่นี่เป็นมิตรแล้วก็น่ารักนะ วิน่ากินมากเลยอ่ะ
เนี่ย
อืม
ครึ่งหนึ่ง ครึ่ง ครึ่งขาเดี๋ยวเอาเนี่ย
ครับ
นี่ครับผม โอ้โหมันน่ากินมากนะครับทุกคนนะครับเดี๋ยวเราจะสั่งไปกินนะฮะ
ปิดนะคะ เดี๋ยวเราจะสั่งไปด้วยหนึ่งแล้วพี่น้องเอาไปลองชิมกัน
หนึ่งขา นะครับผม ใช่ครับ
เอาเท่าไหร่
นี่ก็เป็นบรรยากาศประมาณนี้
ขาหนึ่ง
คน
นะฮะเดี๋ยวเราจะสั่งไปกิน
บรรยากาศร้านเขานะ
หนึ่งขานะครับไปกินด้วยกันนะฮะน้องซีเน่แล้วก็พี่เอกปักหลัก Channel นะครับผม
ก็ จะประมาณนี้นะคะอยู่
ใครที่
แยกแถวนี้เลย
มาเที่ยวนะฮะ ประเทศกัมพูชานะครับกรุงพนมเปญนะครับ
สี่แยกนะคะแล้วก็ออกมาก็คือ
บริเวณตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นสี่แยก streetfood
จอดนะคะจอดรถนี้
230นะครับผมร้านนี้นะครับเบอร์โทรร้านก็เบอร์นี้เลยนะครับพี่น้อง
ไปมาพนมเปญก็อยาก
กัมพูชาก็มาอุดหนุนได้นะครับผมนี่
97 82 76
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ตลอดถ่ายคลิปต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
2 เดี๋ยวน้ำ